ไหนๆแอดก็จั่วหัวเรื่องเซียวเหล่งนึ่งไวแซยิดเวอร์ชั่นเขย่าขวัญวันพุธแล้วก็มี feedback กระหน่ำกันเข้ามาอย่างมากมายแอดเลยคิดว่างั้นเรามาทำคลิปเต็มกันไปเลยดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของคนรวยๆที่คิดว่าเงินของพวกเขาสามารถที่จะซื้อหรือดลบันดาลอะไรก็ได้แต่พวกเขากลับลืมไปว่ามันมีสองสิ่งที่เงินมากขนาดไหนก็ไม่มีวันซื้อได้นั่นคือเวลากับสังขารเราจึงได้เห็นความทุเรศทุรังชนิดที่ดูแล้วต้องร้องเอียงวะกับการที่นักลงทุนทั้งหลายยัดลูกยัดเมียยัดตัวเองเข้าไปในบทพระเอกนางเอกในหนังหรือละครที่พวกเขาสร้างโดยไม่สนใจในความเหมาะสมหรือความสมจริง48อะไรเลยของเมืองไทยก็มีนะถ้าใครที่ยังจำความโด่งดังของยิ่งยงยอดบัวงามในช่วงยุคต้นปี 1990 ที่มิวสิกวิดีโอเพลงดังๆของเขาล้วนแล้วแต่ถูกแสดงนำโดยพระเอกตัวดำๆที่หาความหล่ออะไรไม่ได้เลยนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาคือในห้างของค่ายเทปที่เป็นเจ้าของเพลงของยิ่งยงนั่นเองทำให้คนดูอย่างเราได้แต่ร้องอีหยังวะกันแบบรัวๆและเคสของซีลเหล่งนึ่งเวอร์ชั่นบ้านบางแคที่พวกเรากำลังดูกันอยู่นี้ก็มีสภาพที่ไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะด้วยความเป็นเจ้าของเงิน30 ล้านที่เป็นทุนสร้างของซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เธอซึ่งอายุปาเข้าไปเกือบ40แล้วยึดเอาบทนางเอกของเรื่องซึ่งอายุเพียงแค่20 ปีเอามาเล่นเองแบบไม่สนลุงตู่ลุงป้อมนำมาซึ่งหายนะของโปรเจกต์ที่ต้องสูญเงินกว่า30 ล้านแบบที่หายวับไปกับตาแม้จะมีพระเอกระดับตัวท็อปของวงการบันเทิงไต้หวันในยุคนั้นอย่างเจียวเอินจิ้นกับหลิวเต๋อข่ายมาเล่นประชันกันบนจอก็ตามแถมยังเกือบทำให้พ่อจันเจ้าเจียวเอินจิ้นของเราสติแตกจนแทบเป็นบ้าเป็นบอเพราะถูกบังคับให้ต้องเล่นบท kiss scene กับท่านอาเซียวที่มีรุ่นเดียวกับป้าขวัญเอ้ยขวัญมานะพ่อจันเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีความเป็นมาเป็นไปยังไงมีบทสรุปลงท้ายเป็นแบบไหนเรามาติดตามไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวอันนี้มันก็จะน่ากลัวเกินไปนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บทที่1หยางจุนจุน หยางจุนจุนเป็นอดีตนักแสดงสาวที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีร้อยล้านของไต้หวันชีวิตขององค์หญิงจุนจุนตัวน้อยจึงได้ทุกอย่างที่อยากได้มาตั้งแต่เกิดเพราะพ่อแม่และครอบครัวของเธอไม่เคยขัดในสิ่งที่เธออยากได้แม้แต่ครั้งเดียวและความฝันอันยิ่งใหญ่ของสาวน้อยอย่างเธอก็คือการได้เล่นเป็นนางเอกหนังกำลังภายในซึ่งกำลังโด่งดังไปทั่วเอเชียณตอนนั้น และคนที่กำลังจะทำความฝันของเธอให้เป็นจริง เป็นนักเขียนนิยายกำลังภายในชื่อดังที่ชื่อว่าโกเล้งครับ บทที่ 2 โกเล้งเป็นนักเขียนนิยายจีนกำลังภายในที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุค 70 เขามีงานเขียนระดับตำนานที่ถูกนำไปสร้างเป็นทั้งหนังและซีรีส์มากมายหลายเรื่อง เช่น ชอลิ่วเฮียง ฤทธิ์มีดสั้น และเล็กเซียวหงเป็นต้น แม้จะเกิดที่ฮ่องกง แต่เขาก็ได้ย้ายไปพำนักที่ประเทศไต้หวัน และใช้เวลาตลอดชีวิตที่นั่น ในฐานะนักเขียนระดับเซเลบของอุตสาหกรรมบันเทิงไต้หวัน และนั่นทำให้เขาได้พบกับสาวน้อยหยางจุนจุน ซึ่งหลงไหลนิยายกำลังภายในของเขา เขาได้พบกับเธอในวันที่กำลังแตกเนื้อสาวสะพรั่ง อายุอานามแค่ 17 ปี และได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างยาวนาน บางครั้งก็มีเสียงเล่าเสียงลือว่าเธอเป็นเด็กในคอลเลกชันของเขาไปเลย ซึ่งคงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรนักสำหรับนักเขียนปีศาจสุราที่บ้าทั้งเหล้าบ้าคาวโลกีแบบเขา ส่วนเธอก็กะจะใช้เขาเพื่อเป็นบันไดในการไต่เต้าเข้าสู่วงการบันเทิง เพราะนอกจากจะเป็นนักเขียนที่ทรงอิทธิพลแล้ว เขายังเป็นทั้งผู้สร้างและเป็นทั้งผู้กำกับภาพยนตร์ด้วย จึงไม่น่าใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไร ถ้าเขาจะรับบทเป็นป๋าดันให้กับเธอ บทที่ 3 เส้นทางลัดสู่ดวงดาว ด้วยการใช้เส้นสายของโกเล้งและอิทธิพลทางด้านการเงินของผู้เป็นพ่อทำให้เธอได้มีโอกาสเปิดตัวในวงการ ด้วยการเล่นหนังกำลังภายในที่อำนวยการสร้างโดยโกเล้งตำนานดาบหัก 1979 ซึ่งด้วยรูปร่างหน้าตาที่กำลังเป็นสาวสะพรั่ง ไม่ได้ยับได้ย่นเหมือนที่เป็นทุกวันนี้ บวกกับทักษะทางด้านการแสดงที่เธอนั้นมีอย่างพอตัวทำให้เธอเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง และโลดแล่นอยู่ในวงการนับแต่นั้น เธอได้นำแสดงในงานเขียนของโกเล้งทั้งที่เป็นหนังและทีวีซีรีส์เป็นจำนวนมากมายถึงกว่า 11 เรื่อง จนกระทั่งเมื่อถึงวันที่ปีศาจสุราต้องลาลับในปี 1985 ด้วยโรคตับแข็ง เส้นทางบนวงการบันเทิงของเธอก็เปรียบได้ดังว่าวสายขาด เธอจึงจำเป็นต้องตัดสินใจที่จะเริ่มต้นบทบาทใหม่ในวงการ ด้วยการเป็นผู้สร้างซีรีส์ด้วยตัวเอง และซีรีส์ที่ว่าเรื่องนั้นก็คืองานเขียนเรื่องสุดท้ายของโกเล้งไซมึงบูเหิง ซึ่งก็ได้กลายเป็นงานแสดงเรื่องสุดท้ายในวงการบันเทิงของเธอเช่นกัน บทที่ 4 ไซมึงบูเหิง ในช่วงที่โกเล้งนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล เธอก็ได้ไปเยี่ยมไปหาและปรับทุกข์ปรับโศกซึ่งกันและกัน เขาบอกว่ารู้สึกเสียดายที่งานเขียนของเขาทั้งหมดไม่เคยมีตัวเอกที่เป็นผู้หญิงเลย เธอจึงได้เสนอไอเดียกับเขาว่าทำไมไม่เอาตัวละครหญิงที่มีของเขามาเขียนใหม่ให้เป็นตัวเอกไปเลย นั่นคือบทยอดมือกระบี่สาวคนแรกในจักรวาลยุทธจักรของโกเล้งที่ชื่อไซมึงหวูเหิงนั่นเอง แต่โกเล้งก็ได้ด่วนเสียชีวิตไปก่อนที่นิยายทั้งหมดจะเขียนจบ เธอจึงได้ขอร้องและไหว้วานให้ลูกศิษย์ของเขาที่ชื่อติงชิง ช่วยเขียนในส่วนที่เหลือจนจบ ส่วนเธอจะรับหน้าที่ในการเขียนบท และดำเนินงานสร้างซีรีส์ทั้งหมด ร่วมกับ CCTV ของจีนแผ่นดินใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้ทีมงานแทบทั้งหมดต้องพากันตกใจและหงายเงิบ ก็คือการที่เธอประกาศด้วยเสียงอันดัง ว่าเธอจะรับหน้าที่นางเอกของเรื่องด้วยตัวของเธอเอง เพราะตามบทในนิยายแล้วไซมึงหวูเหิงเป็นเด็กสาวอายุแค่ 19 ปลายๆ แต่หยางจุนจุนณตอนนั้นมีอายุปาเข้าไปกว่า 37 ปีแล้ว แถมยังมีใบหน้าที่ไม่ยอมรออายุจนแหล่งข่าวต่างๆ ต้องพากันสับสนว่าตอนนั้นเธอมีอายุเท่าไหร่กันแน่ บางก็ว่า 60 บางก็ว่า 52 แต่เท่าที่แอดเอาวันเดือนปีเกิดของเธอ ซึ่งเกิดในปี 1961 มาหักลบกลบหนี้กับปี 1998 ซึ่งเป็นปีที่ซีรีส์เริ่มถ่ายทำ เธอจะมีอายุครบ 37 ปีพอดี แต่จะมีใครเชื่อบ้างว่าอีป้าคนที่อยู่ในรูปนี้มีอายุเพียงแค่ 37 บอกว่า 52 เหมือนเดิม แอดยังจะเชื่อมากกว่า บทที่ 5 เปิดตำนานซีรีส์ที่มีแต่ความหายนะ แม้จะมีใบหน้าที่เป็นได้แค่คนใช้ แต่ด้วยความมีใจบันดาลแรง และมีแรงบันดาลเงิน ที่เธอลงทุนควักกระเป๋าสร้างเอง บทนางเอกที่แสนสวยงามตามท้องเรื่อง ก็ได้ตกเป็นของเธออย่างง่ายดายด้วยทุนสร้างที่สูงถึง 30 ล้านหยวน ที่พ่อของเธอใส่พานประเคนให้ลูกสาวเอามาสร้างฝัน เธอจึงสามารถจ้างสองพระเอกระดับตัวท็อปของยุคนั้น อย่างเจียวเอินจิ้นและหลิวเต๋อข่าย ให้มาประชันความเท่ความหล่อเคียงข้างเธอที่เป็นนางเอก ในแบบที่ไม่มีอะไรจะฟินเท่า หลิวเต๋อข่ายนะไม่มีปัญหา มันมีปัญหาที่เจียวเอินจิ้น บทที่ 6 จูบนี้พี่ขอตายดีกว่า ในช่วงปี 1997 นั้น ชื่อเสียงของเจียวเอินจิ้นกำลังขึ้นหม้อ หลังจากที่ดังจากบทจันเจ้าในปี 1994 เป็นต้นมา เขาทั้งหล่อทั้ง smart แถมยังมีค่าตัวที่แพง แต่หยางจุนจุนก็ยอมทุ่มสุดตัว ชนิดที่แพงแค่ไหนก็จะเอา ซึ่งอันที่จริงแล้ว ณช่วงเวลานั้น ในวงการบันเทิงของไต้หวัน ยังมีพระเอกหนุ่มอีกคนที่ก็ดังไม่น้อยไปกว่า นั่นคือหม่าจิงเทา ซึ่งตอนนั้นมีอายุ 36 ปี เมื่อรู้ว่าต้องมารับบทที่กระชากวัยมากเกินกว่าจะรับได้ เขาจึงปฏิเสธ ทั้งเวรทั้งกรรมทั้งหลาย จึงมาตกเอากับเจียวเอินจิน ซึ่งตอนนั้นได้แต่งงานและมีลูก จึงต้องการที่จะหาเงินเข้าบ้านได้เยอะๆ แม้รู้ว่าจะต้องมารับบทพระเอก คู่กับนางเอกที่มีรุ่นราวคราวป้า เขาจึงต้องแกล้งทำใจให้ยอม แต่ที่มันเกิดการนรกแตก เพราะผู้กำกับได้บอกว่าเขามีบทที่ต้องจูบกับแม่ใหญ่จุนจุน ซึ่งมันเกินกว่าที่เขาจะรับไหว เขาจึงได้หนีออกจากกองถ่ายในกลางดึกและรีบซื้อตั๋วรถไฟเพื่อกลับไปบ้านในทันทีทำให้งานในกองถ่ายต้องสะดุดผู้กำกับต้องตามไปเกลี้ยกล่อมเขาถึงบ้านบอกว่ามึงหลับหูหลับตาไปแป๊บเดียวก็เสร็จแต่เขาก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเป็นตายยังไงเขาก็ไม่ยอมผู้กำกับจึงต้องงัดไม้ตายว่าถ้าเขาไม่ยอมถ่ายเขาจะต้องเสียเงินค่าปรับก้อนโตแล้วลูกเมียมึงจะทำยังไงด้วยความเสียดายเงินเขาจึงจำใจต้องกลับไปที่กองถ่ายและใช้เวลาทำใจนานกว่า3 ชั่วโมงก่อนที่จะกัดฟันกลั้นหายใจเพื่อถ่ายทำฉากที่น่าผะอืดผะอมนั้นเซตอีป้าจูนแกจนได้ ฮ่า หลังจากที่โดนอีป้ามหาภัยบดปากเขาก็รีบขากรีบถุยถมน้ำลายแล้วหนีออกจากกองถ่ายไปอีกรอบเพื่อที่จะกลับไปนอนฝันร้ายเป็นเวลาอีกหลายต่อหลายคืน บทที่ 7 อุปสรรคกลางกองถ่าย แม้จะข่มเขาโคขืนให้เจียวเอินจิ้นและหลิวเต๋อข่ายยอมเข้าฉากต่อไปจนจบการถ่ายทำแต่ปัญหามันไม่ได้มีเพียงแค่นั้นเมื่อตัวเธอซึ่งรับบทนางเอกของเรื่องได้ตกจากสลิงจนขาหักระหว่างการถ่ายทำฉากวิชาตัวเบาทำให้เธอถึงกับต้องนั่งรถเข็นมาที่กองถ่ายตลอดการถ่ายทำแต่โชคร้ายของเธอมันยังไม่จบเมื่อเกิดไต้ฝุ่นครั้งใหญ่ในศตวรรษและได้พัดถล่มห้องตัดต่อจนฟิล์มต้นฉบับทั้งหมดได้รับความเสียหายแม้จะใช้เทคโนโลยีที่มีณขณะนั้นพยายามแก้ไขในความเสียหายแต่มันก็กู้ข้อมูลกลับมาได้แค่เพียง 70% เท่านั้นต้องใช้วิธีถ่ายซ่อมเพิ่มเติมทุกอย่างจึงพร้อมพอที่จะให้ออกอากาศแต่ปัญหาที่ใหญ่เกินแก้กลับกำลังรอพวกเขาอยู่ บทที่ 8 ตำนานที่ไม่ได้ก่อกำเนิดแค่เพียงการปล่อยตัวอย่างออกมาก็เรียกเสียงฮือฮาด้านลบให้กับคนดูที่โหมเข้าใส่เหมือนไฟลามทุ่งพวกเขารู้สึกรับไม่ได้กับการที่นักดาบสาวสวยในตำนานที่ควรมีอายุแค่ไม่เกิน 20 ปีกลับมีใบหน้าเป็นหญิงชราวัย 50 เมื่ออยู่ในฉากเข้าพระเข้านางกับเจียวเอินจินซึ่งมีฉายาว่าหน้าเด็กตลอดกาลมันจึงดูเหมือนเป็นลูกชายกับแม่ที่มาเข้าฉากเลิฟซีนด้วยกันมากกว่าหลายคนถึงกับยกนิ้วให้เจียวเอินจินว่านี่เป็นผลงานการแสดงที่สุดยอดของเขาที่สามารถส่งอารมณ์และข่มสายตาซึ่งเปี่ยมไปด้วยความรักความใคร่ไปยังใบหน้าของคุณป้าโดยที่ไม่เผลออ้วกออกมาซะก่อนไหนจะยังมีฉากนัวเนียในอ่างอาบน้ำที่นางต้องสวมจริตจักานของสาวน้อยวัยกระเตาะเพื่อเข้าฉากอ้อเจาะกับหลิวเต๋อข่ายซึ่งมันเป็นอะไรที่เกินกว่าจะรับไหวกันจริงๆจนกลายเป็นมีมล้อเลียนที่ว่อนไปจนทั่วหน้าสื่อ
<laughs> 好凉快哦！
没完了。
ทำให้ทาง CCTV ต้องรีบทำการพิจารณาอย่างเร่งด่วน ซึ่งลงท้ายด้วยการห้ามฉายซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆ จึงทำให้เงินกว่า 30 ล้านที่เธอควักลงทุนไปหายวับไปกับตาทันที นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงแทบไม่เคยผ่านตาซีรีส์เรื่องนี้ แอดเองก็ต้องหาข้อมูลแบบสู้ตายถวายหัว กว่าจะได้มาซึ่งข้อมูลอันน้อยนิด เพื่อเอามาขยายเป็นคลิปให้พวกเราได้รับชม เพราะมันเป็นซีรีส์ที่เคยสร้าง แต่ไม่เคยได้ออกฉายมาก่อนนั่นเอง และที่มันได้กลายเป็นกระแสล้อเลียน กลายเป็นมีมที่ว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ต เป็นเพราะมีคลิปของซีรีส์เรื่องนี้หลุดออกมาในโลกโซเชียลของจีน ในช่วงต้นปี 2018 ที่ผ่านมา และมันไม่ใช่ต้นฉบับที่แท้จริงแต่อย่างใด บทที่ 9 แล้วเซียวเหล่งนึ่งไปไหน เนื่องจากมันเป็นซีรีส์ที่ไม่เคยได้ฉายทำให้มันมีข้อมูลน้อยนิดจนแทบไม่มี เมื่อถึงเวลาต้องยกตัวอย่าง เพื่อให้พวกเราได้มองเห็นภาพ แอดจึงต้องยืมชื่อของเซียวเหล่งนึ่งขึ้นมา ให้พวกเราได้เข้าใจแบบง่ายๆ เพราะความงามของไซมึงหวูเหิงที่เธอเล่น มันเป็นความงามที่ได้เขียนบรรยายเอาไว้ ว่าอยู่ในระดับเดียวกับเซียวเหล่งนึ่งนั่นเอง บทที่ 10 แล้วฉันผิดอะไร ในปี 2019 หยางจุนจุน ซึ่งตอนนั้นอายุได้ 58 ปี และได้ถอนตัวจากวงการไปอย่างถาวร ตั้งแต่เกิดเรื่องกับกรณีนี้เมื่อปี 1998 แล้ว ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ฉันก็แค่ทำการแสดง ทุกคนมาด่าฉันทำไม มันผิดอะไรนักหนา ยังไม่รู้ตัว มันคงไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร ที่ศิลปินสักคนหนึ่งจะสร้างสรรค์งานแสดงสักชิ้นหนึ่งออกมาแต่มันผิดตรงที่เธอนั้นใช้ความเป็นเจ้าของเงินลงทุน ยัดตัวเองเข้าไปในบทที่ไม่ควรยัด งานทางด้านการแสดงเป็นสิ่งที่ไม่ได้ขึ้นกับตัวเรา แต่ขึ้นอยู่กับคนดูทั้งหมด เราไม่สามารถไปบังคับให้เขาดูได้ มีแต่ต้องซื้อใจให้พวกเขาเข้ามาดู ด้วยงานแสดงที่ดีและมีคุณภาพเท่านั้น การที่เอาคนซึ่งมีใบหน้าอายุ 50 มาเล่นบทคนที่อายุ 20 มันเป็นทั้งการยัดเยียด และดูถูกคนดูอย่างไม่น่าให้อภัย เงินไม่สามารถซื้อทุกสิ่งได้ในโลกนี้ อย่างน้อยก็คือความนิยมชมชอบจากคนดู บทที่ 11 ในวันที่ล้มแล้วลุกขึ้นยืน แม้จะได้ชื่อว่าเป็นเหยื่อของการโดนไซเบอร์บูลลี่ ตลอดเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา แต่หยางจุนจุนในวัย 62 ปี ก็พร้อมที่จะ move on โดยที่ไม่ต้องสนลมปากของใครอีก ซึ่งเป็นการดีแล้วที่ป้าคิดได้แบบนั้น เพราะฝันร้ายจากการเล่นบทที่ไม่ควรเล่นในครั้งนี้ มันจะคอยตามหลอกหลอนชีวิตป้าไป จนกว่าที่จะตายจากกันไปโน่นเลย Digital Footprint มันคือมลทินที่ไม่มีวันล้างออก ไม่ใช่เข็มอาบยาพิษหรอกที่ทำลายท่าน คิ้ว รองพื้น กับขอบปากขอบตาต่างหากที่ทำร้ายท่านอย่างแท้จริง ท่านอา
嗯。